Crayon Monster ซูอาห้าตะลุยวาดสวนสัตว์ดุกดิก วาดรูปสัตว์จากสี่เหลี่ยม
ถ้าวาดไม่ทันกดหยุดไว้ก่อนได้นะครับ
วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนเลย จากนั้น ก็วาดแหลมๆแบบนี้ โค้งๆฟึบ โค้งๆแบบนี้ สองฝั่งเลยนะครับ อ่า ต่อด้านบนอีก เหลือพื้นที่ไว้ด้วยนะ อ่า ฟึบ แบบนี้ พื้นที่ยังเหลือไหมเด็กๆ ถ้าเหลือก็วาดต่อเลยครับ ฟึบ โค้งๆแบบนี้ โค้งๆลงมาแบบนี้ แล้วก็โค้งเข้าไปด้านในแบบนี้ เหลือไหม อ่า ของคุณครู พยายามทำให้ได้ สี่อันนะครับ ต่อด้าน ฟึบ แบบนี้ ตัวอะไรพอจะมองออกยัง อ่า ต่อไปก็เส้นโค้งแบบนี้ ฟึบ ขีดเส้นตรงลงมา ขีดเส้นตรงด้านบนแบบนี้ ฟึบ ฟึบ วงกลมข้างบน วงกลมข้างบน แบบนี้ ตัวอะไรเอ่ย อ่า แล้วก็จุดๆ แบบนี้ด้านใน วงกลมอีกทีหนึ่งนะครับ ฟึบ อ่า เป็นเหมือนตาแล้วแหละ เติมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ โค้งขึ้นไป อยากลงมา อยากขึ้นไปแล้วก็โค้งลงมาแบบนี้ อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เป็นก้ามมันนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็คือ ปู ถูกต้องครับ เก่งมาก ตัวต่อมาครับ ก็วาดเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้อีก เช่นเคย พยายามไม่ใช้ไม้บรรทัดนะครับ เหมือนเดิม ถ้ามันจะไม่สี่เหลี่ยมเป๊ะก็ไม่เป็นไร จากนั้นก็วาดสี่เหลี่ยมด้านใน แบบนี้ เบี้ยวนิดเบี้ยวหน่อยไม่เป็นไรครับ ตามด้วยวงกลม สองวงด้านในสี่เหลี่ยมเล็กแบบนี้ อ่า โค้งเล็กๆแบบนี้ด้านล่าง จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ จุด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 แบบนี้ จุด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 แบบนี้ จะใหญ่จะเล็กก็ได้นะ เป็นตามัน เป็นตานะครับ ไม่ใช่เป็นยาย แห่ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนะครับ เติมเส้นครึ่งวงกลมแบบนี้ วงรีครึ่งวงกลมแบบนี้ เป็นขามันนะครับ ด้านบนง่ายๆเลย เด็กๆ เป็นรูปหัวใจ วาดหัวใจกันเป็นใช่ไหม หัวใจด้านบนแบบนี้ เติมหางให้มันหน่อย ฟึบ ม้วนๆแบบนี้เลยตัวต่อมาครับ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อนเหมือนเดิม แนวนอน แนวตั้ง แล้วก็แนวนอน แนวตั้งแบบนี้ สี่ด้าน จากนั้นก็เติม เส้นโค้งแบบนี้ขึ้นมายาวๆ แล้วก็โค้งลงมา ฟึบ หูยาวๆแบบนี้ตัวอะไรน่าจะถ่ายไม่ยากเนาะจากนั้นก็ใส่หนวดให้มันครับ เส้นเฉียงๆแบบนี้ อ่ะ เอาข้างละสองละกัน จากนั้นก็เป็นวงรีแบบนี้ แล้วก็เติมเส้นงอๆแบบนี้ให้มันกลายเป็นปากมันนั่นเอง จุดจุด จุดจุดแบบนี้ อ่ะ ใส่ผมหน้าม้าให้มันหน่อย หน้าม้าแบบลิซ่านะ อย่าล้อหน้าม้าหนู ฟึบ แบบนี้เป็นขามันเสร็จแล้ว ตัวต่อมาวาดสี่เหลี่ยมนะครับ ขึ้นมา วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็เขียนตัว M ข้างในสี่เหลี่ยม รู้จักตัว M เนาะ อ่า M ภาษาอังกฤษแบบนี้ แล้วก็เติมด้านบนแหลมๆแบบนี้ขึ้นไป เฉียงขึ้นเฉียงลงเหมือนจะเป็นสามเหลี่ยม จากนั้นด้านข้างน่าจะเป็นหูมันนั่นแหละ อ่า ครึ่งวงกลมแบบนี้ เกือบจะกลมแล้วแหละ ใหญ่ๆหน่อย เราก็เติมแฉกๆแบบนี้ข้างในมันหน่อยนะครับ วงรีแบบนี้ แล้วก็เส้นโค้งแบบนี้ ง่ายๆเลย แล้วก็ ตามันเป็นจุดๆกลมๆแบบนี้ เว้นขาวไว้ก็ได้นะครับ เด็กๆ หรือจะทำดำหมดเลยก็ได้แล้วแต่ ขีดเส้นตรงลงมาเป็นตัวให้มันหน่อยแล้วกัน ตัวอะไรเนี่ย เป็นลิงเนาะ ต้องมีขาหน่อย เดี๋ยวมันจะวิ่งไม่ได้ อ่ะ แบบนี้เลยง่ายๆเลย ขาแบบนี้ง่ายๆเลย จากนั้นเป็นลิงก็ต้องมีอะไรเอ่ย หางยาวๆโค้งๆแบบนี้ฟึบ เสร็จแล้ว ลิงจักจัก ตัวต่อมาครับ สี่เหลี่ยม เห็นไหมครับเด็กๆวาดสี่เหลี่ยมได้แค่นี้เราก็สามารถวาดสัตว์ได้ต้องหลายชนิดละ แล้วก็เติมเส้นโค้งด้านบนแบบนี้นะครับ เติมขึ้นไปสองฝั่ง อ่ะ จากนั้น ก็มาเติมแหลมๆแบบนี้ในสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมหัวกลับ สามเหลี่ยมหัวทิ่ม สามอัน อ่า หรือจะมองเป็นไอติมโคนก็ได้นะ อ่า จากนั้นก็มาเป็นวงรีแบบนี้เป็นจมูกมันเนาะ เป็นตมูกมัน แล้วก็เติมเส้นโค้งแบบนี้สองฝั่งเหมือนเดิม จากนั้นก็ ยายมัน เฮ้ย ตามันครับเด็กๆ เติมจุดๆแบบนี้ อ่ะใส่ลวดลายให้มันหน่อย เป็นไอติมโคน เป็นโคนไอติม อยู่ด้านข้าง ฟึบ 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 แบบนี้ ตัวอะไรเอ่ย อ๋อ เติมเขี้ยวให้มันหน่อยละกัน เป็นเสือต้องมีเขี้ยวนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกัดอะไรไม่เข้า ต่อไปก็เป็นขามันครับ ง่ายๆเลยขีดเส้นตรงแบบนี้ ขีดลงมา ลากไป ขีดขึ้นมา ลากไป แบบนี้จน มันยืนได้ อ่ะ ใส่ลายให้มันหน่อย โคนไอติม แบบนี้ แปะลงไปหน่อยนิดนึง ใส่หางหน่อยละกันนะ โค้งๆลงมาแบบนี้ ฟึบ เยี่ยมมาก เติมลายไหม เติมลายดีกว่าเนาะ ฟึบ ฟึบ เป็นเสือต้องมีลายใช่ไหมครับ ไม่งั้นจะเป็นเสือไม่ได้ เพราะนี่คือเสือลาย
อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบายครับ